เขาเรียกว่า service คนบาปเว้ย เดี๋ยวดูพลัง late game ผมนะกิ้วไป5ตัวกูแต้มศูนย์มึงเข้าใจกูไหมว่ากูแต้มศูนย์ นี่แม่สาวล็อก เธอรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เขา re-rank แล้วนะ
จริงเหรอคะ แล้วชุดเป็นยังไงบ้างคะ
ย้อมแมว ย้อมแมว
ย้อมแมว
นานี่
1,722 กดรับรางวัล ได้มา 20,000 คูปองเนี่ย ตอนแรกมันเป็น Talent ไง แต่ว่าพอเป็นไทยปุ๊บเปลี่ยนชื่อ rank เป็น Elite นะ ก็แบบว่าผมไม่ได้อยู่ขุมนรกที่ชื่อว่า Veteran เท่าไหร่อ่ะ ผมเลยไม่รู้ว่าคำไทยมันคือ Elite อีไอพวกคนบาปอยู่ในนรกต่อไปนะ มาถึงก็ได้รางวัลเลยนะ สามารถกดรับได้อีก 3,000 คูปองนะ อาจจะเป็นแบบ rank ถึงอะไรประมาณนี้แล้วก็อีก 4,000 คูปองนะ 7,000 แล้วเว้ย แล้วก็อีก 5,000 คูปองนะโคตรเยอะ แต่ว่าที่ผมสนใจเนี่ยจะเป็น skin อามาโจคอนเสิร์ต แล้วเป้าหมายคืออะไร ฮัลโหลอามาโจข้อมูล ไม่ใช่ ผมดูเงื่อนไขการได้รับไม่ได้อะดิทุกคน แต่ผมคิดว่าเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง ถ้าเกิดว่าเป็นไทยนี่จะเป็น beginner super hyper elite expert master นะ
ชุดหนูสวยไหมคะย้อมแมวมา
มันก็เหมือนกับชุดเนี้ยเซตติดอันดับ Unite มันชุดเดียวกันเลยนี่ แค่แบบกดปุ๊บสีเปลี่ยน ค่อนข้างจะคล้ายเลย กูว่าใช่อ่ะ มาเปลี่ยนลายนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยอีเวนต์มาใหม่นะ เป็นไคลิกี้การค้นพบไคลิกี้นักสำรวจนั่นแหละ จะต้องเก็บเหรียญตาสีทองนะ 500 อันนะ เพื่อแลก skin กลับมาที่รางวัลประจำฤดูกาลแป๊บหนึ่งนะถ้าเขาแจกรางวัลให้ก่อนอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ต้องรอแบบจบซีซั่นถึงจะได้ 20,000 คือเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ เขาก็จะแจกมาเรื่อยๆเว้ย แสดงว่าจบซีซั่นไม่น่าจะได้แล้ว พอลองรวมคูปองดูอ่ะ 7,000 12,000 13,000 14,000 15,000 ได้น้อยลงนะ แต่ว่าจะได้ skin เพิ่มมานะ คือใครทำถึงเป้าหมายก่อนก็คือได้รับรางวัลไปเลย ไม่ต้องรอจบซีซั่นละ 20,000อ่ะ ไม่น่าได้แล้ว ตอนนี้มีคูปองอยู่ 32,000นะ ซื้อชุดดีไหมเนี่ย โอ้ยอยากได้ชุดใหม่สักชุดหนึ่งอ่ะ เป็นของรางวัลให้ตัวเองอ่ะอุ้ยชุดนี้ก็น่ารักอ่ะ แม่งเอ้ย เอาไงดีนะ ชุดก็อยากได้ ไอเทมก็อยากอัพ บ้าจริง และอันนี้ตั้ง 15,000แต่ถ้าเกิดว่าผมเอาไปอัพไอเทมอ่ะ ผมก็จะโหดขึ้นอ่ะ แต่ว่าผมก็อยากได้ชุดอ่ะ คือผมไม่มีชุดใส่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมดู Battle Pass ก่อน เพราะยังไงผมก็น่าจะได้เติม Battle Pass อยู่แล้ว อันนี้เป็นชุดที่จะได้ในซีซั่นนี้ อันนี้เป็นไคริวที่จะได้ หมวกคาร์บอย ไม่มีชุดอื่นแล้วเหรอ อ๋อ นี่ไงชุดคาร์บอย เซราโอล่า 5,000 ได้มา 500 นะ เอามาอีก 500 เอามาอีก 500 อีก500แล้ว12,000ซื้อให้หมดเลย ไม่ผมจะไม่เข้าสู่ด้านมืดผมจะอัพไอเทมก่อนแฟชั่นไว้รอซีซั่นหน้าผมว่ารอบนี้ไอเทมที่ผมอยากได้น่าจะตันหลายอย่างละมีอยู่ 3,400 อ่ะเอาอะไรดีนะเอ้ยผมอยากอัพหินเบาอ่ะ เพราะว่าหินเบาอ่ะมันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ตรง 88 แล้วก็ไป 96 อ่ะอันนี้คือแบบได้พื้นฐานมาเลยนะตรง passive 20% อ่ะไม่ต้องไปคาดหวังหรอกอยากได้ตรงความเร็วพื้นฐานไงใจมันอยากรู้ว่ามันจะเร็วขึ้นแค่ไหนอ่ะ ไปเลยจินตนาการของฉัน เพิ่มความเร็วมา 120 นะเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเร็วขึ้นเยอะหรือเปล่านะขอกรงเล็บให้เต็มก่อนแล้วกัน เรียบร้อยนะต่อมาเราจะมาอัพกันที่ดัมเบลนะโอ้โห ยังอีกเหรอวะนี่ของที่ผมอยากได้ยังไม่เต็มอีกเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ 8 ชิ้นแล้วไว้ของที่เลเวลผมตันนะทีนี้มาทดสอบกันดีกว่าว่าหินเบาเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วให้เยอะแค่ไหนนะสำหรับหน้าจอนี้เดี๋ยวผมจะให้เป็นหน้าจอซ้ายนะคือแบบไม่ใส่ไอเทมนะ มาดูกันว่าจะเร็วแค่ไหนนะเริ่มด้วยการตีหุ่นทดลองแล้วก็วิ่งไปเลยนะปั๊บแล้วก็วิ่งไป สวัสดีครับวันนี้ผมนายกาเบียสครับจะมารายงานผลวิจัยเรื่องหินเบาและการวิ่งของเขา จากสมมติฐานการใส่และไม่ใส่หินเบาทำให้ได้ข้อสรุปว่าอย่าได้อัพมาเลยโคตรไม่แตกต่าง หยอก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 มันก็แตกต่างอยู่ <laughs> ให้คำเดียวเลยนะโคตรเสียดายอ่ะอันนี้คือแบบใส่หินเบาไปนะหินที่ขึ้นด้านล่างนะอันนี้คือตอนที่แบบ passive ติดแล้วด้วยนะ passive ติดก็ถือว่าวิ่งเร็วอยู่นะ เร็ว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  แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเผลอโจมตีอะไรก็ได้ปุ๊บ passive หายไปเลยเราก็จะเดินอยู่แค่นี้นะ ซึ่งเอาจริงก็ เร็วไหมไม่ได้เร็วนะแล้วกว่า passive จะกลับมาติดอีกก็สักพักหนึ่งนะ แค่ตี creep อะ passive ของหินเบาก็จะหายไปแล้วเว้ยผมว่า passive ของหินเบาอ่ะมันนานเกินกว่าจะติดอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าอนาคตเขาแบบปรับ passive ให้สั้นลงเงี้ยผมว่าน่าจะคุ้ม หินเบาเพิ่มพลังโจมตี24ความเร็วบวกมา120ไหนๆผมก็อัพหินเบามาแล้วเว้ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นไอเทมแบบสายหินเบาดู หาห้องเร็วเวอร์ผมอยากเล่นแบบตัววิ่งวิ่งหน่อยอ่ะไคลิกกี้ไหมไม่ได้เหรอ จังหวะนี้ต้องเป็นจูไนเปอร์เท่านั้นแล้วผมเปลี่ยนเอาสกอร์ชิวออกแล้วกันนะเหม็นสาบคนบาป ทำบาปทำกรรมไว้เยอะสิถึงได้ตกนรกขุมที่ชื่อว่าเอลิทอะหยอกหยอกหยอก re-rank มาพอ re-rank มาทุกคนต้องตกนรกหมดเว้ยเหม็นสาบคนบาปยังไงดีครับพี่ เดี๋ยวผมเลือกเลนทีหลัง ผมไปบนก็ได้ครับพี่เดี๋ยวผมสัญญาว่าผมจะลงไปช่วยครับผม เอ้า ผมมากับลิซาดอนเหรอ แต่ว่าผมได้ creep มานะเฮ้ย damage ผมหนักหน่วงกว่าเว้ยเพราะว่าผมเอาหินเบามาอย่างไงล่ะ <laughs> โอ้โหได้ creep หมดเลยเว้ย จะทันไหม เฮ้ยเจอจูไนเปอร์ เอ้า ไม่ใช่อะไรเว้ยผม service ให้ไอ้พวกคนบาปเฉยๆมันเป็นแผนล่อซื้อเว้ยนี่ไงเดี๋ยวนกจะมาเก็บ แล้วตายสองบอกเลยจังหวะนี้ เป็นไงแผนล่อซื้อไงตายหนึ่งซื้อสอง ไม่ได้เอาสกอร์ชิวมาช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย มึงต้องโดนกูหนืดแหละมึงจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะอ้าวสไลด์เข้ามาอย่างนี้โดนดิอ้าวหมายถึงผมเนี่ยโดน สามตัวแล้วเฮ้ยไม่ตั้งใจเล่นเลยอะ re-rank มานี่ก็แบบเอาเลยเหรอเนี่ย ป้อมบนแหกนะเขาเรียกว่า service คนบาปเว้ย เดี๋ยวดูพลัง late game ผมนะ passive หินเบานี่คือแทบไม่ติดเลยอะเพราะว่าเกมนี้ยังไงแม่งมันก็เดินเกมตลอดอะไม่คุ้ม passive นานเกิน passive เพิ่งติดอะไม่ เนี่ยแค่โดนจูเนเปอร์อะแค่นั้นเองจูเนเปอร์สกิดผมอะ ผมทำแต้มไม่ได้อยู่แล้วอะ มันทำแต้มไม่ได้อะแค่โดนสกิดผมก็โยนบอลไม่ได้แล้วเว้ยมาเก็บ stack ครบแล้วเว้ย ทำอะไรไม่ได้หรอกนะบอกเลย เอา เอา เละบอกเลยจังหวะนี้โดนจะโดนผมอีกแล้วไม่โดนเว้ยเฮ้ยเอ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 อเออเออเออมาดิมาดิอ๋อเซอร์ไนท์ ไล่มันสวย สวยบอกเลยจูเนเปอร์พังงาแล้วครับผม ผมไม่ได้ทำแต้มหรอกผมต่อช่วยทีมไปก่อน มา อีกทีเดียวโอ้โหเอสเบิร์นบวกไหมอะไม่บวกอ่ะไม่บวกก็ตาย <laughs> ฝั่งเขา attacker 3ตัว damage ล้นแน่นอนนะ late game แล้วแบบต้นเกมเราสู้ไม่ได้ด้วยเกมมันจะไหลเว้ยจูเนเปอร์สร้างเวรสร้างกรรมไว้เยอะไง แต่ถ้าเกิดว่าทีมยืนได้เมื่อไหร่แล้วแบบจูเนเปอร์แบบเลเวลเริ่มมานะบอกเลย สบายกว่าเว้ยทีมเราจะยืนแข็งกว่า อยู่ใน move เลย สวย ลิซาดอนกูจะทำแต้มมึงลิซาดอน โอ้โห แล้วบอกเลยว่าอย่างนี้ผมได้แต้มศูนย์แน่นอนนะต้องมาดิครับผมมาดิครับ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 ผมมาดิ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 ได้ตีอยู่อ่ะได้ตีอยู่อ่ะได้ตีอยู่อ่ะไปละ มันไล่ผมอะมันไล่ผมจริงด้วย <laughs> แม่งเอ้ยแต้มศูนย์ไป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  ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเรายืนได้เว้ย ถ้ายืนได้เมื่อไหร่ก็ชนะบอกเลย เรายืนแข็งกว่า เรียบร้อยนะผมอยากไปทำแต้มอ่ะ ผมไม่อยากแต้มศูนย์นะผมอาย เอามาโจเข้าอ่ะผมต้องเข้าไปละมันล้วงผมแน่นอน มาดิมาดิมาดิโดนสามลุมอยู่สามลุมอยู่สามลุมอยู่สามลุมสามลุมไม่รอดนะ ไล่มัน เอาตอนนี้มึงเรียบร้อยแล้วมึงเรียบร้อยมึงจะไปไหนก็มาดิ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 ไม่รอดไม่รอดนะจูไนเปอร์เก็บไปได้ครับผมเดี๋ยวมึงไม่รอดด้วยมึงอ่ะมึงอีกตัวหนึ่งก็ไม่รอดนะก็มาดิครับผมจังหวะไหลแล้วทีมได้เปรียบไว้มาอยู่กับภูลินนี่แหละเรียบร้อยครับผมจูไนเปอร์เก็บเป็น2ตัวนะแต่ว่าจูไนเปอร์ยังแต้มศูนย์อยู่สัมผัสได้ถึงภาระที่หนักอึ้งของจูไนเปอร์แต้มศูนย์เฮ้ยโดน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  นะโอ้โหสายจะเปิดอยู่ในมุฟแล้วแบบ เอาแต่ว่าเกมนำอยู่แต้มศูนย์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 แล้วถ้าเสียทันเดอร์นะบอกเลยว่าจะจบเกมแบบผมแต้มศูนย์เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้ว อย่าปล่อยมันทำแต้มนะแล้วเก็บไปได้ละ49แต้มครับผมเอ็ดเวิร์นปล่อยกู ไอเอ็ดเวิร์นไอ แต้มศูนย์อยู่คิวไป5ตัวกูแต้มศูนย์มึงเข้าใจกูไหมว่ากูแต้มศูนย์ เกมนำอยู่ <laughs> ไปทำแต้ม กับแบบอยู่กันบ้าน ถ้าอยู่กันบ้านผมก็แต้มศูนย์นะ โอ้ย ไม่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 ผมต้องอยู่กันบ้าน จูไนเปอร์โอ้โห โอ้โหอย่านะอย่าให้มันทำแต้มเชียวนะทำบาปทำกรรมไปเยอะไงเลยมาเจอกับจูไนเปอร์แต้มศูนย์ และไอ้บ้านี่มันจะกดยอมแพ้ทำไมวะก็เห็นอยู่ว่าเกมนำ เป็นไงอะแต้มศูนย์แล้วยังไงอะก็กูชนะมีไรบ้างล่ะ ทำแต้มไม่ได้คะแนน MVP จะเป็น36นะขนาด score kill กับ assist อะรวมกันคือ13อะคือเกมเนี้ยมัน weight น้ำหนักคะแนน MVP ไปที่สกอร์เยอะไง ผมจ่าย damage ไป 63,000นะ ไม่มีปริมาณเลือดที่ฟื้นฟูนะตายเสมอเวลาโดนลุมเป็นไงล่ะนี่คือพลังของหินเบาเบาเบา อย่าลืมกดไลค์ให้แต้มศูนย์แล้วเจอแต้มศูนย์ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เล่นตาเดียวได้มา110อันเลยอะ